สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง FEELFERN Channel นะคะ และวันนี้นะคะเรากลับมากับ Reaction Vlog ของ ZeeNunew นะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่าย magazine ของ Mint Magazine Thailand นั่นเองนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เย้
กระเป๋าก็น่ารัก
ตัวเองก็น่ารัก
หรือมันคือความรัก
อยากลงไปเล่นน้ำด้วยจังเลย มิ้น
ซอกแซก
ดูดีมากเลยนะ
สวัสดีครับ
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 ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Mint Magazine นะครับในคอลัมน์ Mint Escape
Mint Escape ใช่แล้ววันนี้เรามาพักร้อนฮะมา theme summer นะครับผมเดี๋ยวดูทางมิ้นว่าจะมีชุดอะไรให้เราใส่บ้างเป็นลุคไหนบ้างแต่ตอนนี้ชอบมากลุคนี้ดีมาก
ชุดนี้น่ารักมากครับ
สีสันแบบสดใส
นี่หมวกสวยมาก
มีกระเป๋าด้วย
มาก
ตัวเองก็น่ารัก
กระเป๋าก็น่ารัก
หมายถึงตัวเฮียเองตัวเอง
อ๋อ
ตัวหนูน่ารักอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำ
พี่ซี <laughs> เอาอีกแล้ว ชมน้องเก่ง แต่ชอบแบบชอบเนียนๆอะชมแบบ แล้วก็เนียนๆ แล้วก็แบบไม่ได้ชมหรอกชมตัวเอง ชมนู่นบ้าง ชมทะเลบ้าง ชมภูเขา ชม ท้องฟ้า ชมตัวเอง แต่จริงๆแล้วชมน้อง
บ้างนะครับฝากด้วยครับมิ้น
ซอกแซก
หนูกินไม่ได้
ไหนทำท่าซอกแซกสิ
ซอกแซก
จะกินใหม่แล้วครับตอนนี้ดูหน้าทีมงานนะครับผม
ซอกแซก ซอกแซก
เจอกันครับ
ซอกแซก
ไม่มีใครห้ามใคร เพื่อจะบอกว่าNuNewอ่ะเพิ่งเข้ามาในวงการใช่ไหม คือพี่ซีเนี่ยเขาจะทำงานแบบว่าเป็นนายแบบถ่ายแบบมาบ้างใช่ปะแต่NuNewเพิ่งเข้ามาใช่ปะถ่ายซีรีส์ร้องเพลง cover มีเพลงอะไรเงี้ย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่NuNewทำได้ดีคือการถ่ายแบบนะ คือแบบท่า pose รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย สายตาคือแบบได้ เพราะว่าเขามีถ่ายมา magazine เนี่ยคือหลายหลายอันแล้วที่เราเห็นอะแล้วรูปแบบสวยๆทั้งนั้นเลย
ทาชอบดี อยากจะแบบ ทาถึงตูด
อะไรอ่ะ หอมครับมันเป็นสปาโคนที่หอมมากๆมีหลายกลิ่นแต่นี้น่าจะเป็นกลิ่นตัวนี้
ป้า อยากทาไหมครับ
และอย่างหนึ่งที่ทุกคน
หอมนะ วาดรูป
คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะ สังเกตเหมือนกัน คือไม่ว่าจะเป็น magazine เล่มไหนหรือว่าถ่ายแบบอันไหนอ่ะ บางอันอ่ะ <laughs> แอบคิดว่า เอ๊ะ ชุดที่พีซีใส่เนี่ยมันต้องเป็นชุดNuNewหรือเปล่านะ แต่มันโป๊เกินไปแล้วพี่เลยเอามาใส่เองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางชุดอ่ะแบบ มันหวานมากเลยชุดที่พี่ซีใส่อ่ะ แล้วชุดน้องอะแมนมาก แต่ชุดที่พี่ซีใส่มันจะแบบว่าโชว์เนื้อหนังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ชุดNuNewก็คือจะเป็นแบบชุดที่ มิดชิด ซึ่งก็ดีแล้ว อุ๊ยเพิ่งบอกว่ามิดชิด กางเกงสั้นไปไหม
โอ๊ย ท่ายากอยู่ ม้วนหน้าเราไปหัวฟาดขอบสระ
<laughs>
โอ้ หล่อเนาะเป็ดกับเฮียอะไรหล่อกว่ากัน เป็ดหล่อกว่าค่ะเฮียเล่น นี่เราได้ไมค์มาแล้วนะครับ
ดื้อไหม
หรือว่าจะร้องเพลงริมสระร้องเพลงให้กำลังใจเฮีย งุยเอาเลยเหรอเพลงอะไรดีนะ
เอา <laughs> โอ้ย
ให้ฉันเป็นของเธอ
หรือมันคือความรัก หรือเธอคือหัวใจ
เฮ้ยพอมากเลยอ่ะหุยพอมาก
กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม
เฮ้ยอันนี้คือร้องแบบ ขอให้ร้องแล้วก็แบบ <coughs> แค่นี้ แล้วก็ร้องออกมาได้แบบนี้เลย
บอกกับฉันด้วยลมหายใจ สักครั้ง ว่าวันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน รักกัน ให้ฉันเป็นของ เธอ
เฮ้ย
คึกโอ้ยลมเย็นน่ะดีอ่ะชอบแต่ทะเลวันนี้ดูมืดๆ2
เป็นของเธอ
นิ้วชู่
ชู
ถ้าผม เหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กลงมา20 ปีเลยอายุ10 ขวบ
โอ
อุ้ย้ ชนแล้วเหรอครับมันตรงไหนอ่ะ
ชนแล้วเหรอครับ <laughs> วันนี้เฮียเดินชนประตูไปแล้วชนแล้วเหรอครับ
ชนไปแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวนี้แต่วันนี้ผมยังไม่ชนครับแต่เดี๋ยวน่าจะชน <laughs> ติดเฮียมาแล้วว่าแบบช่วงนี้รู้สึกสะดุดชนเตะนู่นเตะนี่เต็มไปหมดเลย
จริงนะสองคนเนี้ย
สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ก็อยู่สำนักข่าวมิ้นนิวส์นะครับผมตอนนี้เราก็มีรายงานข่าวที่เป็นเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับผมตอนนี้
โทษนะพี่ซีมันจะมีผู้รายงานข่าวคนไหนที่แบบมันจะมีนักข่าวคนไหนที่ ใส่เสื้อแบบนี้รายงานข่าวเหรอโทษที โหแล้วดูแบบทุกคนเส้นเลือดมันเขินอยู่นะเอาดี
เด็กอายุประมาณ 21 นะครับผมกำลังประสบภัยหิวพิซซ่านะครับผมตอนนี้นะครับเขากำลังแบบหิวพิซซ่าที่น้ำกำลังโพสท่าแบบโอ้โหเท่มากนะครับ
ๆ <laughs> เขาพูดอะไร <laughs> กับเด็กประมาณอายุประมาณ21 ปีกำลังหิวพิซซ่าที่น้ำ
นี้นะครับผม เว้ยถ้าโพสชอบเวลาน้องแบบดึงหน้าแบบหล่อมากเวลาดึงหน้าแบบเป็นไอดอลเกาหลีอะมีความเกาหลีญี่ปุ่นในตัวนะครับผม นี่เป็นไงดูแบบสีจากเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงนะครับเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่า full color แบบ summer มากๆนะครับผมอากาศดีไหมครับ ยังไงนะ
แซวเก่ง
เย็นไหม ไหนดึงหน้าหล่อหน่อย วิหล่อมากมุมนี้เป็นมุมไม้ตายเขานะครับสังเกตนะแผ่นไปใกล้
อุ้ยหล่อมาก
อุ้ยในกล้องดีมาก นะฮะอยากลงไปเล่นน้ำด้วยจังเลย
ได้ไหมคือแบบ หยุดได้ไหมเขิน อุ้ย อุ้ยอันนี้ดี คุณ ZeePruk กับเสื้อลูกไม้ของเขา ช่วงหลังๆมานี้คือพี่ซีใส่เสื้อลูกไม้บ่อยมากตั้งแต่ Always You แล้ว DMD Land ก็คือ ลูกไม้เหมือนกัน แบบนี้เลย <laughs> แบบนี้เลยแต่ว่ารัดกว่านี้คือแบบ หยุดหยุดใส่เสื้อลูกไม้เดี๋ยวนี้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในการ
เขาวิ้งกันเมื่อกี้
มินนิว ตอนนี้นะสภาพอากาศตอนนี้ก็ลมแรงมากครับเหมือนอาจจะมีมรสุมเข้ามานะครับ
อ๋อครับ
แข่งไปเป็นทะเลนะอันนี้คือทะเลที่ใหญ่มากนะครับ
ครับตอนนี้นะครับคาดว่าลมที่พัดเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นลมมรสุมจากทะเลฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็
อนามัน
ว่าไปนะ
อยู่กับซอกแซกนะครับในช่วงเย็นนะครับผมตอนนี้
ซอกแซก ซอกแซก
ก็ได้ถ่ายอะไรแบบ
สภาพซอกแซก
แปลว่าทำท่านี้ไม่ซอกแซก ทำไปขวา ขวาซ้าย
ใช่
หนักหนักหนัก หนักหนักมากฮะตอนนี้ ไม่ได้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 
เฮ้ย
โอ้ยนะเจ็บ
ดีเนาะมันเป็นเหมือนกับว่า โอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยนี่ไงอันนี้คือคลิปที่เรา react ไปคราวที่แล้วนะคะ น่ารักมาก
โอ้ยสนุกมาก
สนุกมากเลย
หุยเท่ากับว่าเขาไปถ่ายทีอ่ะ
สนุกมาก
คือถ่ายตั้งแต่เช้ายันดึกเลยอ่ะ
ดีใจมากๆซึ่งอยากจะบอกพี่ก้องว่าที่จริงผมอยากถ่ายมีมานานก็ขอบคุณมากที่เรียกพวกเรามา
อืม
ZeeNuNew มานะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วถ้ามีโอกาสก็เจอกัน
อืม ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ฝากติดตามอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Escape ด้วยนะครับ volume 10 นะครับก็จะมี
อื ม
Special Walk ของเราสองคนนะครับผมแล้วก็จะมีแฟชั่นเซตที่มาถ่ายที่ The Standard นะครับผมหัวหินมาไกลมากนะครับผม
Special Box คืออันไหนอ่ะ คืออันไหนอ่ะ เราได้เห็นไปอย่าง
ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยตั้งแต่กินข้าวกินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นกินข้าว
มีกิจกรรมเยอะแยะเลยตั้งแต่กินข้าว แล้วก็กินข้าวกลางวันแล้วก็กินข้าวเย็น แล้วก็กินข้าวทุกคน
ดึกแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวเช้าพรุ่งนี้ด้วย
กินข้าวดึกแล้วก็กินข้าวเช้าเดี๋ยวนะกินข้าวกินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นกินข้าวดึกกินข้าวเช้า มีกิจกรรมต้อง5 อย่างเนี่ย
ใช่
รอเล่น <laughs> กินข้าว
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอย่างเดียวเลยเหรอหนู
หิว
ใช่ครับก็ติดตามซอกแซก ZeeNuNew ด้วยนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับฝากด้วย
อืม ขอบคุณครับ ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้เราก็จะไปนอนแล้วครับ
ใช่ตอนนี้เราก็จะไปนอนแล้วครับผม
อืม
ฝากด้วยนะครับรายการ MINT ZOG ZAG นะครับซอกแซกถึงที่เลย
เนี่ย ซอกแซก
ซอกทุกที่เลยซอกแซก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซอกแซก
อุ้ยอุ้ย
บ๊ายบาย
ตอนที่มันจะมีขวา เอ้ย มันจะมีขวา มันจะมีซ้ายใช่ปะรู้สึกว่าตอนที่NuNewซอกแซกไปทางซ้ายนี่มันจะเอียงกว่าปกติ เราไม่ได้พูดไปเองนะทุกคน เรามีหลักฐาน
ตอนนี้เราก็จะไปนอนแล้วครับผม
อืม
ฝากด้วยนะครับรายการ MINT ZOG ZAG นะครับซอกแซกถึงที่เลย
เนี่ย ซอกแซก
ซอกทุกที่เลยซอกแซก
ดูดิดูดิ
ซอกแซก
รู้สึกว่าข้างหนึ่งมันจะเอียง
แห้ง นอนแล้วเอาเฮียฝากไม้ด้วยเอ้า บ๊ายบายครับบ๊ายบายฝากไม้ด้วยครับ
โอ้ น่ารักจ้ะเป็นเด็ก10 ขวบ2 คน ก็ จบการ reaction คลิปนี้นะคะ เราไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับใครที่ชอบ reaction นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย